สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube บ้านน้อยพาเที่ยวนะคะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานแสดงพลุประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พัทยาค่ะ ตอนนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่เขาจะจัดแสดงพลุกันค่ะ ที่นี่มีจัด สอง วันนะคะ คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า คือวันพรุ่งนี้ค่ะใครอยากมาเที่ยวก็แวะมาที่พัทยาได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา ห้าโมงเย็นแล้วค่ะ สถานที่จัดงานจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินชมด้านบนตรงนู้นกันนะคะ มีเวทีคอนเสิร์ตด้วยค่ะ ไปกันเลยนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว <laughs>
ในบริเวณงานเราจะเห็นว่ามีผู้คนมาจับจองพื้นที่เพื่อที่จะนั่งชมพลุในคืนนี้ตั้งแต่ ยังไม่มืดกันเลยนะคะ ที่นี่นะคะตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นค่ะ พระอาทิตย์ใกล้จะรับ ขอบฟ้าซึ่งสวยมากเลย ใครมาก่อนก็จะได้เห็นทัศนียภาพที่สวยงามนะคะ ซึ่งวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเป็นใจให้กับผู้ที่มาชมพลุกันมากเลยค่ะ
เวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังสวยงามมากๆเลย แล้วตอนนี้นะคะ ผู้คนก็เยอะแยะมากมายเขาจองพื้นที่ในการนั่งดูพลุกันเยอะมากเลยค่ะ หน้าหาดตรงนี้นะคะ เราจะอยู่ตรงหน้าที่เป็นเรือที่เขาจะไว้จุดพลุด้านหน้านะคะ มีทั้งหมดสี่ลำค่ะ ตรงนั้นคือเรือที่จุดพลุเขาจะแสดงแสงสีเสียงคนที่มาจองที่ในบริเวณนี้นะคะ ก็จะได้เห็นพลุอย่างชัดเจนนั่งกันแบบใกล้ชิดมากๆเลยค่ะ
หลังจากพาเพื่อนๆเดินชมริมชายหาดพัทยานะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ ไปดูว่าที่นี่เขามีร้านอาหารอะไรน่าทานให้เรารับประทานกันบ้างนะคะ ตลอดเส้นทางที่เป็นถนนเลียบชายหาดนี่นะคะ เขาก็จะปิดไม่ให้รถเข้านะคะ ตั้งแต่ประมาณบ่ายสี่โมงนะคะ ก็จะสามารถเดินบนถนนได้ค่ะ แต่ที่สังเกตนะคะ ยังพอมีรถจักรยานยนต์นะคะ พอที่จะสัญจรเข้ามาในพื้นที่นี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้มากนะ เดินก็ต้องให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เราเดินขึ้นมาตลอดแนวถนนริมชายหาดนะคะ เราจะพบกับซุ้มอาหารที่เป็นเต็นท์สีขาวๆแนวยาวเรียบริมชายทะเลไปเลยนะคะ ซึ่งมีร้านอาหารที่น่ากินน่ากินเยอะมากเลย เลือกเอาได้ตามใจเราเลยนะคะ น่าทานทุกร้านเลยค่ะ ด้านในเป็นเวทีคอนเสิร์ตนะคะ ก็จะเปิดให้ ผู้ที่เข้ามาท่องเที่ยวเข้าไปอะค่ะเนี่ยเขากำลังจัดระเบียบ เดี๋ยวสักครู่เขาจะเปิดให้เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปนั่งชมคอนเสิร์ตด้านในโดยการผ่านการตรวจจากเจ้าหน้าที่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงสิบแปดนะคะเดี๋ยวเขาจะเปิดตอนประมาณห้าโมงครึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปชมตรงด้านนู้นนะคะจะมีพ็อปเหมือนแต่งแบบอินเดียแดงนะคะไปดูกันค่ะ
สำหรับโซนนี้นะคะ ต้องเป็นที่ถูกใจของสายเซลฟี่หลายๆคนค่ะ และเราก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะถ่ายรูปกันรัวๆค่ะ กับจุดนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ
เป็นวิดีโอเหรอ หมวกน่ารัก น่ารักมากเลย
นอกจากเป็นจุดให้เราเซลฟี่นะคะ ก็ยังมีกิจกรรมแต่งหน้าชนเผ่าอินเดียด้วยค่ะ แล้วก็มีของขายที่น่ารักสไตล์อินเดียแดงค่ะ ถ้าใครชอบแนวนี้เข้ามาถ่ายรูปตรงนี้ รับรองว่าฟินสุดๆ เราได้มีโอกาสยืนคุยกับพี่ๆที่เขาเอาของมาขายมาตั้งบูธแสดงโชว์สินค้าที่น่ารักนี่นะคะ เขาบอกว่ามาจากวังน้ำเขียวค่ะ รวมกลุ่มกับผู้ที่รักเหมือนเหมือนกันนะคะ ชอบในศิลปะของวัฒนธรรมของชาวอินเดียแดงเหมือนกันค่ะ ก็เลยรวมตัวกันแล้วก็มาออกบูธแสดงสินค้าเอาสินค้าสวยๆมาให้กับนักท่องเที่ยวได้จับจ่ายใช้สอยค่ะซึ่งราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ แต่ข่ายดักฝันที่พี่เขาหยิบให้ดูค่ะ ถ้าแบบเล็กนะคะ เอาไว้แขวนคอได้อยู่ที่อันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ถ้าอันใหญ่ก็สามร้อยบาทนะคะ
ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ได้ ลับลาขอบฟ้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นการชมพระอาทิตย์ตกที่สุดจะโรแมนติกค่ะ สวยงามมากเลยแสงสีทองในวันนี้นะคะ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ความสวยงามจากแสงนีออนค่ะ รับรองว่าสวยงามไม่แพ้แสงพระอาทิตย์เลยนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วนะคะ พระอาทิตย์ตกแล้วแสงไฟจากร้านค้าแล้วก็จากเวทีคอนเสิร์ตก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ผู้คนก็หลั่งไหลมาอยู่ในบริเวณที่เขาแสดงพลุกันค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาที่หาของมานั่งรับประทานกันนะคะ เพื่อที่จะรอชมพลุค่ะ ตรงเวทีคอนเสิร์ตนั้นคนเยอะมากๆเลย แต่ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็จะได้ยินทั้งแสงสีเสียงนะคะ แล้วก็ได้ดูคอนเสิร์ตด้วย แต่ด้วยความที่เรามานั่งอยู่ไกลๆนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ มีบรรยากาศตรงคอนเสิร์ตนะคะ แต่คนเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลย พระอาทิตย์กำลังตก ใครไม่ได้อยู่ตรงเวทีคอนเสิร์ตเขาก็จะมีจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆให้ดูค่ะ ตรงนู้นฝั่งนู้นเห็น ตอนนี้ก็ขึ้นร้องเพลงไปแล้วค่ะ ถ้าใครอยากดูคอนเสิร์ตก็ไปอยู่ใกล้ๆจอมอนิเตอร์ก็ได้นะคะ อันนี้เราก็ซื้อหม่าล่านะคะ แล้วก็ซื้อหมูพวงเนื้อพวงข้าวเหนียวมาทานเป็นมื้อเย็นค่ะ นี่ ผัดไทยอร่อยค่ะ แล้วก็รอชมพลุกัน เวลาใกล้ทุ่มหนึ่งแล้ว เป็นช่วงที่คนจะออกมาทานอาหารกันนะคะ แล้วก็นั่งพูดคุยกันรอเวลาพลุจุดชุดแรกค่ะ แล้วก็ประมาณชุดที่สองก็พักพักไปสักครู่หนึ่งแล้วก็ถึงจะจุดพลุ ชุดที่สอง
ระหว่างที่เรากำลังรับประทานอาหารกันนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเดินขายอาหารกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมึกย่าง กุ้งทอด น้ำดื่ม หรือว่าทิชชู่ที่รองนั่งนะคะ เสื่อมีครบหมดเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ปิดไฟสนิทบริเวณริมหาดเลยนะคะ เพื่อเป็นสัญญาณว่าพิธีเปิดงานพลุคืนนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ
ชมพลุของนานาชาติไปชุดแรกนะคะ เป็นการจุดของประเทศมาเลเซียเป็นชุดที่หนึ่งนะคะ ต่อด้วยประเทศสิงคโปร์ค่ะ ซึ่งสวยงามมากเลย ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการที่เขาเล่นคอนเสิร์ตนะคะ เป็นการช่วงพักพักเบรกประมาณ ห้าสิบ นาที เดี๋ยวชุดที่สองจะเริ่มต้นที่เวลาสามทุ่มตรงนะคะ เป็นของประเทศ เซอร์เบีย หลังจากนั้นนะสามทุ่มยี่สิบนะคะ ก็จะเป็นของประเทศจีน พอปิดท้ายของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ในช่วงสามทุ่มสี่สิบ แล้วเราก็จะมีการเล่นคอนเสิร์ต แล้วก็ปิดงานไปเลยนะคะ
หลังจากนี้ก็จะเป็นพลุชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ บ้านน้อยพาเที่ยว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วมาดูว่า คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ไหนค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ